สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ คลิปนี้อยู่กับงานฝาสั่งหน้าลายนะครับ สั่งให้ขึ้นคู่ขึ้นตองขึ้น 11 ได้ทุกเมื่อนะครับสมมติขึ้นตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน สั่งขึ้น 5 ขึ้น 5 สั่งขึ้น 11 เล่นต่ำฝั่ง 2 นี่ ต่อด้วย 6 4 เอียว นะครับ ฝาใบเดียว สั่งได้ เกือบทุกเปิดเขย่าวัดดวงบ้างนะครับ เวลาเล่นจริงนะครับ วัดดวงบ้างสั่งงานบ้างนะครับ อย่าไปเล่นเปิด แบบนี้เหมือนผมที่ทำให้ดูนะครับ ผมแค่รีวิวการทำงานของเขานะครับ ให้เราได้รับทราบ ว่ามันเล่นได้ นะครับเขย่าวัดดวงวัดดวงอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ยืน 5 ไว้ 1 เม็ดนะครับ แล้วสั่ง 11 ก็ได้ นะครับ หรือท่านจะ พลิกเอา 2 นะครับ เพื่อสั่ง 442 ก็ได้ หรือ ไปเล่นตัวอื่น 6 4 เอียว หรือ ไป 4 4 3แรงไป 1 เม็ด สั่งให้ขึ้น 5 6 4 เอียว หรือจะกลับมา 5 นะครับ หรือจะยืน 5 เสียงเพราะๆนะครับ ไปหา เป๋า 6 ก็ได้นะครับ เทคนิคเล่นง่ายๆนะครับ เล่นสั่งหน้าลาย สั่งคู่สั่งตอง 11 ได้หมดนะครับ ตัวงานก็เป็นลูกใส นะครับ ตอนนี้เป็นลูก 5 หุน 5 หุนครึ่งอยู่นี่นะครับ แล้วก็ ขั้วสามารถสั่งทำได้ 5 2 4 3 6 เอี่ยว แต่ว่าถ้าจะเอาโอเคผมแนะนำให้ใช้ 5 2 นะครับ มันจะเล่นง่าย 5 2 กับ 4 3 ก็เล่นง่ายนะ 4 3 ก็เล่นง่ายก็พลิกแพลงเอานะครับพลิกแพลงการวางแผนของตัวเองนะครับ ท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักแชท add ไลน์นะครับเบอร์โทรช่างก็ 094 623 1884 อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่ามีคำถามอื่นที่ยังสงสัยอยู่ก็ทักมาสอบถามกันได้หรือโทรเข้ามากันก็ได้นะครับ สวัสดีครับ